ท่านทั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลสมาทานกรรมฐานแล้ว ต่อไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงตั้งใจสดับเรื่องราวของอสุภกรรมฐานต่อไป สำหรับการเจริญอสุภกรรมฐานนี้ องค์สมเด็จพระมหามุนี มีความประสงค์ จะให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเรื่อง ราคะจริต คือว่าจิตที่ติดอยู่ในความสวยสดงดงาม เพราะว่าความสวยสดงดงามในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นสาระแก่นสาร ก็คือว่าไม่มีอะไรจะงามจริงนั่นเอง แต่ก่อนที่จะอธิบายก็จะขอนำบุคคลตัวอย่าง ที่ประสบมากับเรื่องราคะจริต ในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมครู ได้ทรงสั่งสอนบรรดาท่านพุทธบริษัท และทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้บรรลุมรรคผลมากมาย แต่ว่าคนสมัยนั้นกับคนสมัยนี้ก็คล้ายคลึงกัน มีอารมณ์เสมอกันกล่าวคือมีจริตหกประการเหมือนกันหมด ย่อมมีความรู้สึกคล้ายคลึงกัน รู้จักรักรู้จักเกลียดรู้จักโลภรู้จักโกรธรู้จักหลง รู้จักทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่อารมณ์ฟุ้งซ่านก็รู้จัก ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายที่รับฟัง ฟังแล้วก็จงใคร่ครวญตาม อย่าฟังปล่อยไปเฉยๆการศึกษาในสถานที่นี้ไม่น่าจะมีอะไรเป็นที่สงสัย รักษากำลังใจของเราให้มั่นคงเป็นสำคัญ ถ้าหากว่าจิตใจของท่านยังไขว้เขวอยู่ไม่ทรงกำลังจิตให้มั่นคง พระพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่มีความหมาย ฟังเรื่องราวนี้ต่อไปในสมัยนั้นยังมีหญิงคนหนึ่ง มีนามว่านางสิริมา คำว่าสิริมาถ้าแปลเป็นภาษาไทย ก็แปลว่าเป็นผู้มีมิ่งขวัญ หรือว่าเป็นที่ชอบใจของบรรดาคนทั้งหลาย นางสิริมานี่มีอาชีพอย่างหนึ่งคือเป็นหญิงโสเภณี ตามภาษาบาลีท่านกล่าวว่านครโสเพณี แปลว่าหญิงงามเมือง หรือว่าหญิงที่ทำเมืองให้งาม เป็นหญิงขายตัวประเภทศักดิ์ศรีสูง หรือที่เรียกกันว่าเป็นคนชั้นสูง ของโสเภณี เป็นที่สำหรับรับแขกเมือง เมื่อใครต้องการจะอยู่ร่วมกับนางหนึ่งคืนสมัยนั้น ต้องเสียค่าตัวให้แก่นาง หนึ่งพันกหาปณะ หนึ่งพันกหาปณะก็เท่ากับสี่พันบาท แต่ว่าสี่พันบาทสมัยนั้นกับสมัยนี้เห็นจะเทียบกันยาก เพราะสมัยนั้นทองคำบาทหนึ่งมีค่าประมาณสิบหกบาท เดี๋ยวนี้ทองคำบาทหนึ่งมีมูลค่า สองพัน บาทเศษ เทียบเป็นราคาเงินกันแล้วมากกว่ากันมาก สำหรับนางสิริมานี้เป็นคนสวยมากเป็นที่ชอบใจของบรรดาบุคคลทั้งหลาย แล้วก็ในสมัยนั้นเองก็มีพระมีกุลบุตรท่านหนึ่งเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา เห็นเขาเป็นพระอรหันต์กันก็อยากจะเป็นพระอรหันต์บ้าง แต่ได้ว่าเมื่อท่านเป็นพระบวชใหม่ ในวันหนึ่งไปบิณฑบาต นางสิริมาวันนั้นปรากฏว่า นางสิริมาป่วย ทั้งทั้งที่ป่วยและเป็นหญิงโสเภณี และนางสิริมานี้ตามประวัติท่านกล่าวว่าเป็นน้องสาวของหมออาชีวกกุมารภัจ ถ้าว่าถึงกันโดยตระกูลแล้วนางก็มีตระกูลไม่ต่ำ แต่ถ้าว่าเป็นกฎของกรรม ที่ไปกล่าวติเตียน นางภิกษุณีซึ่งเป็นพระอรหันต์ ว่าไอ้หญิงแพทย์สยาคนไหนนะ บ้วนน้ำหมากให้ละอองน้ำหมากมาเปื้อนเรา มาเปื้อนผ้าของเราแต่ความจริงละอองน้ำหมากมันเปื้อนนิดเดียว นี่ถอยหลังไปกี่ชาติก็ไม่ทราบ กรรมอันนั้นเป็นปัจจัยบันดาลให้นางเกิดมาในชาติหลังต้องเป็นหญิงโสเภณี นี่เพราะไปด่านางภิกษุณีเข้า เมื่อนางเป็นภิกษุณีมีก็โทษโทษนางเป็นโสเภณี แล้วก็มีรูปงามทั้งทั้งที่นางป่วยไข้ไม่สบายในวันนั้น เมื่อพระบวชใหม่ไปบิณฑบาตกับพระเก่า นางถึงแม้ว่าจะเป็นหญิงโสเภณีแต่ว่านางก็มีคนรับใช้เพราะร่ำรวยมาก จึงให้คนรับใช้ถือภาชนะอาหารมาถวายแก่พระที่ไปบิณฑบาต นางยืนใส่บาตรด้วยการทรงตัวไม่สู้จะดีนัก <coughs> ได้ว่าขึ้นชื่อว่าคนสวยถึงแม้ว่าจะป่วยก็ยังสวยนั่นแหละ นั้นเมื่อพระใหม่องค์นั้นเห็นนางสิริมาเข้าก็เกิดความรัก กลับมาวัดไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอน ข้าวปลาไม่กินครุ่นคิดแต่ถึงแต่นางสิริมา ปล่อยให้ข้าวบูดอยู่ในบาตรจนกระทั่งแห้ง ความจริงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบก็อยู่ในสำนักของพระองค์อยู่ที่ไหนพระองค์ก็ทราบ แต่ว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้เคยว่าอะไรปล่อยเฉยๆทำเสมือนไม่รู้ ต่อมาเวลาผ่านไปไปสองสามวัน นางสิริมาวันนั้นที่พระเห็นเธอป่วยมากแล้ว ก็ปรากฏว่านางสิริมาตาย พระเจ้าพิมพิสารจึงได้กราบทูลให้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทราบ ว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า เวลานี้นางสิริมาตายเสียแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะให้ทำเป็นประการใด สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงทรงตรัสว่าเก็บศพนางสิริมาไว้ก่อน ปล่อยไว้ตามสภาพปกติ คือว่าจะอย่าทำการป้องกันไม่ให้เน่าปล่อยไปตามธรรมดา ความจริงพี่ชายท่านเป็นหมอใหญ่อาจจะป้องกันน้องสาวไม่ให้เน่าก็ได้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงสั่งไปอย่างนั้น ครั้นเมื่อนางสิริมาเน่าขึ้นอืดน้ำเหลืองไหล ตาปลิ้นลิ้นจุก น้ำเหลืองเดือดปุดปุดออกทางปากพระเจ้าพิมพิสารก็กราบทูลองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธบัญชา ให้พระเจ้าพิมพิสารนำศพนางสิริมาไปที่พระลานหลวง วางไว้บนเตียงโดยไม่มีอะไรปิด แล้วสมเด็จพระธรรมสามิตรจึงได้มีพระพุทธบัญชาตรัสกับพระอานนท์ ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ วันนี้เราจะไปเยี่ยมนางสิริมา เธอจงประกาศพระว่าใครจะไปกับตถาคตบ้างก็ไปได้ เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงเสด็จพระทุกองค์ก็ไป สำหรับพระองค์ที่หลงรักนางสิริมาอยู่นั้นดีใจมาก ว่าที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะพาไปให้เห็นนางสิริมา ไอ้ข้าวที่แห้งอยู่ในบาตรก็ลุกขึ้นล้างบาตรเช็ดบาตรมีกำลังวังชาดี ห่มสบงไอ้นุ่งสบงทรงจีวรด้วยดีแล้วก็ตามองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไป ครั้นไปถึงบ้านลานหลวงบรรดาประชาชนนั้นหลายทราบว่าพระมหากษัตริย์จะเสด็จ และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมไปด้วยสาวกทั้งหมดจะไปที่นั่น ยังได้พากันมาอออยู่ที่พระลานหลวง เมื่อมาอออยู่ที่นั่นแล้วครั้นไปถึงองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้สมีรับสั่งพระพุทธบัญชา ให้พระเจ้าพิมพิสารประกาศกับบรรดาคนทั้งหลายว่าใครต้องการนางสิริมาบ้าง ถ้าใครต้องการก็จะยกให้แต่ว่าเอาเงินมาหนึ่งพัน หนึ่งพันกหามณะ ในครั้งก่อนๆนั้นเช่าไปหนึ่งคืน ต้องเสียพันกหาปณะ แต่ว่าคราวนี้ไม่ต้องเช่ายกให้เลย แต่ว่าเอาเงินกหาปณะเท่านั้น คนทั้งสนามหลวงเงียบ จะมีใครเขาต้องการน้ำเน่าอืดแบบนั้นไม่อืดอย่างเดียวน้ำเหลืองไหลตาปิ้นลิ้นจุก เมื่อบุคคลทั้งหลายเงียบไม่มีใครแสดงความต้องการสมเด็จพระวิชิตมารก็ทรงตรัสต่อไป ให้พระเจ้าพิมพิสารประกาศว่าใครต้องการสิริมาบ้างเราให้ จะยกให้เปล่าๆให้เป็นสมบัติของท่าน คนทุกคนก็ไม่มีใครต้องการ ต่อมาองค์สมเด็จพระพิชิตมารได้ทรงตรัสวาระหนึ่ง ให้พระเจ้าพิมพิสารประกาศว่าใครต้องการนางสิริมาบ้าง จะยกศพของนางให้เป็นสมบัติของท่านและมอบเงินให้พันกหาปณะ ก็ไม่มีใครต้องการอีก ตอนนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้แสดงอสุภสัญญา ให้แก่บรรดาพระและบรรดาประชาชนทั้งหลายทราบ ว่าขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าที่ประกอบด้วยธาตุสี่ แบ่งเป็นอาการสามสิบสอง มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อตับไตไส้ปอดเป็นต้น ที่เรียกว่าอยู่ในร่างกายของคนนี้มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน และก็ไม่เป็นของถาวรร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา มันรวมเข้ามาเป็นด้วยอาการของธาตุสี่คือมีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ แล้วแบ่งออกไปเป็นอาการสามสิบสองคือแบ่งเป็นสามสิบสองชิ้นด้วยกันภายในประกอบขึ้นมาเป็นกาย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีความสวยสดงดงาม ถึงแม้ว่ามีชีวิตอยู่ก็ไม่งาม เมื่อตายไปแล้วก็หาความงามอะไรไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรดูตัวอย่างนางสิริมาเป็นสำคัญ องค์สมเด็จพระพักวันทรงชี้ให้เห็น ว่าดูตัวอย่างนางสิริมานี่ สมัยเมื่อนางสิริมายังมีชีวิตอยู่ เธอเป็นที่รักของบรรดาประชาชนทั้งหลาย เพราะอาศัยมองผิวกายเป็นสำคัญ มองโสดทรงเป็นสำคัญเวลานั้นร่างกายยังสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยธาตุสี่ คือว่าธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟยังประชุมพร้อมกัน ธาตุดินเมื่อทรงจะทรงตัวอยู่ได้ก็ต้องอาศัยธาตุน้ำเป็นเครื่องประคับประคอง แต่เมื่อว่าธาตุน้ำมาเป็นเอิบอาบอยู่ในร่างกายถ้ามากเกินไปธาตุดินก็ละลาย ฉะนั้นจึงจะต้องมีธาตุไฟสร้างความอบอุ่น สร้างกำลังของธาตุดินให้มีความพอดีกับธาตุน้ำจึงจะสามารถทรงตัวอยู่ได้ แต่ไฟที่จะทรงอยู่ได้ที่ใดที่นั้นต้องมีลม เหตุทั้งสี่ประการนี้จะห่างกันไม่ได้จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ เมื่อการธาตุอย่างหนึ่งอย่างใดขาดความสมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นก็หมายความว่าถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งบกพร่องลงไปขณะนั้นร่างกายของเราก็ชื่อว่ามีโรค ในเวลานี้ร่างกายของนางสิริมา สิ่งที่มีความสำคัญที่สุดในร่างกายนั่นก็คือจิต หรือว่าทิศมานกายที่สิงอยู่ในร่างกายของนางสิริมาออกไปจากร่างเสียแล้วหมดผู้ควบคุม ธาตุสี่นี้จะทรงอยู่ได้ดีก็อาศัยผู้ควบคุมคือจิต เวลานี้จิตของนางสิริมาเคลื่อนออกจากร่าง เมื่อธาตุสี่ไม่มีผู้ควบคุมธาตุแรกที่สุดที่ต้องสลายไปนั่นก็คือธาตุลม เมื่อธาตุลมหมดสิ้นลมปราณแล้วกายก็หมดการเคลื่อนไหว ต่อมาธาตุไฟก็ดับ จะเรียกว่าเมื่อสิ้นลมปราณแล้วคนเราถ้าตายคนก็ดีสัตว์ก็ดี เมื่อชีวิตตินทรีย์ยังทรงอยู่ร่างกายจะมีความอบอุ่น คือธาตุไฟยังทรงธาตุน้ำยังทรงธาตุลมยังทรงธาตุดินก็ทรง เมื่อสิ้นชีวิตตินทรีย์ธาตุลมอดหมดไปธาตุไฟก็ดับตอนนี้ร่างกายของคนตายถ้าเราจะไปจับมันจะเย็นเฉียบ เมื่อธาตุไฟหมดไปธาตุลมหมดไปเหลือแต่ธาตุดินกับธาตุน้ำ ไม่มีธาตุไฟประคับประคองดินน้ำก็ละลายดิน สิ่งที่เราเห็นอยู่เวลานี้มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นต้น ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งตะกอน กระจรไป สิ่งที่หลายหลายเหล่านี้ที่จัดไว้เป็นเครื่องโสโครกไม่ได้มาจากไหนไม่ใช่มาใหม่เมื่อคนตายแล้ว คือเป็นของเก่าของนางสิริมาที่มีอยู่ในร่างกาย เมื่อชีวิตตินทรีย์ยังทรงอยู่นั้นอวัยวะต่างๆยังทำงานยังปกปิดไว้ธาตุทั้งสี่ยังประคับประคองยังสามัคคีกัน เวลานี้ธาตุลมและธาตุไฟสลายไปแล้วธาตุน้ำก็ละลายดิน ดินทนไม่ไหวก็ละลายตัว อันดับแรกก็อ่อนตัวลงทีละน้อยละน้อยจนกระทั่งถึงละลาย สิ่งโสโครกทั้งหลายไม่มีใครบังคับอวัยวะต่างๆไม่มีกำลังปกปิดก็หลั่งไหลออกมา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงอย่าหลงในรูปกายของตนเอง และก็จงอย่าหลงในรูปกายของบุคคลอื่น ว่ามันเป็นของสวยสดงดงามเป็นของมีความจีรังยั่งยืนอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย เนื้อแท้จริงๆรูปกายของคนดูตัวอย่างนางสิริมา เป็นหญิงที่มีค่าที่สุดในสมัยนั้น มีรายได้คืนละหนึ่งพันกหาปณะเท่ากับสี่พันบาท ประเดี๋ยวนี้ก็เห็นจะเป็นราคาแสนบาทต่อหนึ่งคืน ในเวลานี้ความปรารถนาในการชุ่มชื่นและต้องการในนางสิริมาสำหรับบุคคลใดไม่มีแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าลมปราณสิ้นไปธาตุไฟหายไป จิตใจที่สิงสถิตในร่างกายของนางสิริมาก็เคลื่อนไปแล้วตามกฎของกรรม แต่ตามส่วนตามพระบาลีส่วนหนึ่งท่านกล่าวว่านางสิริมานี่เป็น ถึงแม้ว่าจะเป็นหญิงโสเภณีแต่เธอก็เป็นพระโสดาบัน ท่านทั้งหลายถ้าฟังตรงนี้แล้วก็ลองคิดดูนะ ว่าหญิงโสเภณีนี่จะเป็นพระโสดาบันได้ยังไง อย่าลืมว่าพระโสดาบันนี่มีความมั่นคงคือเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆเคารพในพระธรรมจริงเคารพในพระอริยสงฆ์จริง มีศีลห้าบริสุทธิ์ มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ มีความรู้สึกนึกอยู่เสมอว่าเราจะตาย นี่กำลังใจของนางของพระโสดาบันมีเท่านี้ เดี๋ยวว่ากันไปทีก็พระโสดาบันมีความมั่นในพระพุทธเจ้ามีความมั่นในพระธรรมมีความมั่นในพระสงฆ์มีศีลห้าเป็นสมุจเฉท คำว่าสมุจเฉทมีความมั่นคงในจิตแท้ พระโสดาบันยังมีการแต่งงานยังมีลูกยังมีผัวยังมีเมียยังมีสามีภรรยา พระโสดาบันยังมีความอยากรวยพระโสดาบันยังมีความโกรธ พระโสดาบันก็ยังมีความหลง แต่ถ้าว่าอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้มีในขอบอยู่ในขอบเขตของศีล ถ้าเราจะคิดว่าหญิงโสเภณีเป็นเป็นพระโสดาบันไม่ได้มันก็ผิด ถ้าเขาเป็นในการสุจริตการเช่าเข้าไปเขาเขาไม่ได้คดไม่ได้โกงเพราะตกลงราคาซึ่งกันและกัน ศีลห้าของเขาก็ไม่มีการจะขาด เขาไม่ได้ไปฆ่าใคร เขาไม่ได้ไปขโมยใครและหลอกลวงใคร เขาไม่ได้ไปแย่งสามีของใครเขาถือว่าเขาเป็นสินค้าประเภทหนึ่งชั่วคราว เขาไม่ได้โกหกมดเท็จว่าเขาไม่ได้หญิงไปไม่ได้เป็นหญิงโสเภณี เขาไม่ได้ดื่มสุราเมรัย เราจะเอาคำว่าเสียตรงไหนมากล่าวกับหญิงโสเภณีถ้าปฏิบัติด้วยความบริสุทธิ์ เป็นอันว่ามันนางสิริมาเธอก็มีลักษณะอยู่ในเกณฑ์นี้องค์สมเด็จพระชินสีห์จึงได้ทรงรับรองว่านางเป็นพระโสดาบัน แต่ได้ว่าเวลานี้ค่าของนางไม่มี เมื่อก่อนนี้ยกให้เป็นหนึ่งคืนเสียเพียงหนึ่งพันกหาปณะ เวลานี้ยกให้เป็นสมบัติเลยเอาพันกหาปณะก็ไม่ไม่มีคนอยากได้ ยกให้เปล่าๆก็ไม่ต้องการ ยกให้แล้วแถมเงินอีกพันกหาปณะก็ไม่มีใครปรารถนา สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ชี้ว่าร่างกายของนางสิริมาก็ดี ร่างกายของเราเองก็ดี ร่างกายของคนทุกคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกก็ดีมีสภาพเหมือนกัน เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นก็มีความทุกข์ทรมานความเสื่อมโทรมติดตามมาและในที่สุดก็พังอย่างนี้ และความไม่สะอาดความสกปรกเป็นสิ่งที่น่าเกลียดทั้งหลายเหล่านี้มีอยู่ในร่างกายเป็นปกติ แต่ว่าอาศัยมีจิตบังคับร่างกายอวัยวะภายในร่างกายทำงานทุกอย่างทวารจึงปิดบังไว้ ถ้าปราศจากจิตวิญญาณเมื่อไรความสกปรกทั้งหลายโสโครกทั้งหลายทั้งหมดนี้ก็จะปรากฏขึ้นแก่ตน และองค์สมเด็จพระทศพลจึงได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงดูนางสิริมาเป็นตัวอย่าง เมื่อสมัยที่เธอมีชีวิตเธอเป็นคนสวย แต่เวลานี้เธอตายไปแล้วเพียงสามวัน มีค่าตรงไหนบ้าง มีใครปรารถนาบ้างเธอทั้งหลายจงพิจารณาร่างกายของนางสิริมาว่าตรงไหนบ้างมันสวย มีจุดไหนบ้างที่เราปรารถนาเรามีความต้องการ พระองค์สมเด็จพระวิชิตมารตรัสอย่างนี้คนอื่นก็เงียบ พระองค์ที่รักนางสิริมาก็สลดใจ ว่าโอ๋หนอเราเห็นนางสิริมาสวยสดงดงามก็ใครๆแต่เวลานี้นางสิริมาเป็นมีรูปร่างน่ารังเกียจที่สุด และไม่เป็นจุดแห่งความปรารถนาของเราเลย เมื่อพระองค์นั้นพิจารณาไปตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกถึงร่างกายของนางสิริมานึกถึงภาพของนางสิริมาที่ยังมีชีวิต และมาพิจารณาดูนางสิริมาขณะนี้ต่างกันมาก กระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคที่ตรงทุกอย่าง เมื่อพระองค์นั้นเกิดศรัทธาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสต่อไปว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี นอกจากจะว่ามันจะสกปรกก็แล้วมันก็ไม่มีสภาวะเป็นเราเป็นของเรา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะร่างกายเป็นกฎธรรมดาอย่างหนึ่ง ที่มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนไปในท่ามกลาง มีการแตกสลายในที่สุดที่เรียกกันว่าเมื่อมีเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องมีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ ต้องมีความป่วยไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไข้ไปได้ และก็มีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความตายไปได้ ทรัพย์สินทั้งหลายที่เรามีอยู่สิ่งที่รักอยู่ก็ต้องพลัดพรากจากกันไป ทรัพย์ทั้งหลายที่นางสิริมาหามาได้จนกระทั่งมีตำแหน่งคล้ายมหาเศรษฐี แต่ได้ว่าเวลานี้นางสิริมาไม่มีสิทธิปกป้องปกครองสมบัติทั้งหลายเหล่านั้น แม้แต่ร่างกายเป็นที่รักของนางสิริมายิ่งกว่าสิ่งใดทั้งหมดก็ไม่ปรากฏว่านางสิริมานำไปได้ ขอบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจงอย่าเมาในกายของตน จงอย่าเมาในกายของบุคคลอื่นคือจงอย่าปรารถนาตนจงมีความรู้สึกว่าร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี้ แม้จะเป็นแต่เพียงเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว ในที่สุดสภาวะร่างกายของเราก็จะเหมือนนางสิริมา แม้แต่ร่างกายของบุคคลอื่นคนอื่นที่ยืนล้อมอยู่นี่ทั้งหมดก็จะต้องมีความปรากฏเช่นเดียวกัน ฉะนั้นขอเธอทั้งหลายทั้งหมดนี้นั้นจงอย่าสนใจในร่างกายของเราด้วย อย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่นด้วยแล้วก็อย่าสนใจในวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกด้วย เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้เราเป็นสุข ไม่ได้เป็นสมบัติอันจีรังยั่งยืนอะไรของเรา ไม่ช้าเราก็จากไป ถ้าจิตใจของเรายังหลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในร่างกายเราก็ดี ในร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีในวัตถุวัตถุธาตุทั้งหลายอื่นใดก็ดี ในที่สุดนี้เราก็จะต้องไม่พ้นทุกข์จะต้องเวียนว่ายตายเกิดมาประสบกับความทุกข์อย่างนี้อีก ถ้าเราวางภาระคือไม่ต้องการจิตไม่ติดอยู่ในร่างกายเราก็ดี จิตไม่ติดอยู่ในร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี ไม่ติดอยู่ในวัตถุธาตุใดๆอื่นก็ดีเพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ปกติก็มีความสกปรก และในที่สุดเมื่อถึงเวลาสลายตัวก็ต้องปรากฏกับสภาวะเป็นอย่างนี้ ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศจบ ความจริงเทศมากกว่านี้ พระองค์นั้นก็ได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนา รวมทั้งคนที่มาห้อมล้อมดูองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลานั้นก็มีสภาพเดียวกัน ต่างคนต่างก็เป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์เป็นจำนวนมาก นี่แหละบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เรื่องการพิจารณาศพหรืออสุภสัญญา สำหรับในวันนี้นำบุคคลตัวอย่างมาเล่าสู่กันฟัง เพราะการปฏิบัตินี้ต้องอาศัยเลียนแบบ ถ้าเราปฏิบัติโดยการไม่ลอกแบบมันก็เอาดีอะไรไม่ได้ ถ้าว่าท่านนั้นหลายฟังไปแล้วก็คิดไปพิจารณาไป เห็นว่าร่างกายของคนทุกคนมันมีแต่ความสกปรกโสมมหาความดีอะไรไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอวัยวะบางส่วนที่มันหลั่ง คือว่าส่วนบางส่วนที่มันหลั่งไหลมาจากร่างกายเช่นอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเสลดน้ำลายเป็นต้น มันอยู่ในร่างกายของคนที่เรารัก ถ้าเรามีความรักคนประเภทนี้ก็ชื่อว่าเรารักถุงอุจจาระเคลื่อนที่นั่นเอง อรบรรดาท่านทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเวลาหมดแล้ว ต่อแต่นี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงพากันดำรงอิริยาบถตามอัธยาศัย ใจใช้คำภาวนาและพิจารณาอย่างใดก็ได้ตามอัธยาศัยของท่านจึงกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นการที่สมควรแก่เวลาสวัสดี